มูลที่ปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีนะครับ พ่อแม่ของเด็กหญิงวัย3 ขวบร้องขอความเป็นธรรมกับมูลที่ปวีณานะครับหลังพ่อแม่เนี่ยรู้ว่าลูกของตัวเองเนี่ยถูกล่วงละเมิดทางเพศโดยคุณครูจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่บุรีรัมย์นะครับพ่อแม่เด็กหญิงวัย3 ขวบเนี่ยก็เดินทางจากบุรีรัมย์พร้อมเข้าพบคุณปวีณาหงสกุลประธานมูลที่ปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีนะครับเนื่องจากว่ามีพรรคพวกของคู่กรณีเนี่ยมีการโพสต์ข้อความในลักษณะข่มขู่ว่าจะฟ้องกลับเพราะว่าทำให้เกิดความเสียหายมีการใส่ร้ายผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับยืนยันว่าต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกไม่อยากจะให้เกิดกับเด็กคนอื่นๆนะครับแล้วก็ขอความช่วยเหลือกับมูลที่ปวีณาไปแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เกรงก็คือเรื่องของความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นกับเธอนะครับเพราะว่ามาร้องครั้งที่แล้วเนี่ยก็ถูกกล่าวหาว่า เป็นการอ้างให้เกิดความเสียหายนะครับขณะเดียวกันคุณปวีณาก็ยืนยันว่าแม่ของเด็กเนี่ยก็มาร้องแล้วก็ประสานไปที่พลตำรวจตรีวรุฒพลนวรัตน์นะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรบุรีรัมย์ เพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือนะครับแล้วก็พร้อมให้ความช่วยเหลือดูแลแล้วก็ให้ครอบครัวเนี่ยก็ อยู่กับตำรวจแล้วนะครับอยู่ในความดูแลของตำรวจเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วก็ขอให้ดูแลความปลอดภัยให้ด้วยนะครับ เมื่อ 18 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยพ่อและแม่ของเด็กหญิงวัย3 ขวบมาร้องกับคุณปวีณาเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือนะครับแล้วก็มีการเร่งประสานงานกับคุณณัฐยาจิตเกาะพัฒนาสังคมที่บุรีรัมย์และคุณพัทลีธาขุนชะนะครับหัวหน้าบ้านพักเด็กที่บุรีรัมย์ให้ข้อความช่วยเหลือครอบครัวนี้แล้วนะครับแล้วก็ประสานไปที่พันตำรวจโทนันทสิทธิ์เล่งน้อยสารวัตรใหญ่สภ.ชุมแสงเพื่อทำการสอบสวนแบบสหวิชาชีพตั้งแต่ 19 กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะครับในวันพรุ่งนี้ 28 กันยายนคุณปวีณาจะพาพ่อและแม่ของเด็กหญิงวัย3 ขวบไปที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมนะครับเพื่อที่จะขอความเป็นธรรมต่อไปนะครับ